การได้ทอดสายตาออกไปริมหน้าผาในยามเช้า มองดูทิวทัศน์จังหวัดพิษณุโลกจากบนยอดเขาทำให้เราได้เห็นความมีชีวิตชีวาในมุมมองใหม่ที่เราอาจไม่เคยพบเจอมาก่อน แต่เมื่อหันหลังกลับจากจุดนี้ เราจะได้สัมผัสกับความสงบของธรรมชาติ ที่พาให้หัวใจเราได้ปลดปล่อยความเหนื่อยล้า บนพื้นที่เขียวชอุ่มที่เรียกว่า อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้ ดอกไม้ ต้นไม้น้อยใหญ่ที่ปกคลุมทั่วทั้งผืนป่าทำให้อากาศเย็นสบาย และสามารถเดินทางมาสัมผัสอากาศบริสุทธิ์ได้ตลอดทั้งปี การสึกกร่อนตามธรรมชาติของแนวหินที่มีอายุหลายร้อยล้านปีทำให้เราพบลานหินรูปร่างแปลกตา บ้างเกิดขึ้นเป็นลานหินปุ่มขนาดไล่เลี่ยกัน บ้างมีรอยแตกแยกจากการขัดเกลาของกระแสลมและสายฝน ด้วยภูมิทัศน์ที่ใกล้กับหน้าผา จึงไม่แปลกใจเลยที่พื้นที่บริเวณนี้มีอากาศที่ปลอดโปร่งและเป็นที่พักผ่อนยอดนิยมของนักท่องเที่ยว นอกจากความสดชื่นที่ได้จากการดื่มด่ำธรรมชาติ ตลอดเส้นทางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแล้ว ภายในบริเวณอุทยานยังมีแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้านการเมืองที่สำคัญอีกด้วย เพราะเดิมพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นยุทธภูมิสำคัญที่เกิดจากความขัดแย้ง ระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์ไทยกับรัฐบาล กาลเวลาผ่านไปแต่ยังคงหลงเหลือสิ่งของ เครื่องใช้ และฐานที่มั่นไว้ แทรกตัวอยู่ท่ามกลางพันไม้และเส้นทางธรรมชาติโดยรอบ ห่างจากพื้นที่ลานหินปุ่มไม่ไกลนัก เราจะพบลานหินเรียงทับซ้อนกันบนหน้าผาสูงชันที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้โดยรอบ และในอดีตยังเป็นจุดแสดงชัยชนะจากการสู้รบทุกครั้งของพรรคคอมมิวนิสต์ ซึ่งจะขึ้นไปชูธงแดงเสมอทำให้เกิดเป็นชื่อเรียกติดปากว่า ผาชูธง การได้มาเยือนที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแห่งนี้ เราได้ปลุกความสดใส คลายจิต ผ่อนใจ และยังได้สัมผัสความรู้สึกในการท่องเที่ยวที่ต่างออกไป ด้วยการเรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ ความรักชาติ และจิตวิญญาณด้านการเมือง เรากล่าวได้เต็มปากว่า สถานที่แห่งนี้นอกจากสะท้อนตัวตนความเป็นคนไทยแล้ว ยังมอบความประทับใจ ความสุข และความสงบให้เราได้มิรู้ลืม